สวัสดีค่ะ Sun Moonlight Love Reading นี่คือความรักทั่วไปโดยรวมนะคะสำหรับราศีมิถุน ประจำเดือนพฤศจิกายน 2023 วันที่ยึดตามแบบตะวันตกนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะแนบไว้ใต้คลิป พร้อมกับลิงก์ของ Facebook Instagram Line @TikTok อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆอื่นๆอีกมากมาย ขอบคุณที่ Support Channel เราเรื่อยมา เอาล่ะ สำหรับ Instagram นะคะ จะมีเครื่องรางมงคลด้วย สนใจก็กดติดตามนะคะ มีข้อความรักแล้วก็เครื่องรางมงคล กดติดตาม อ่านรายละเอียดสนใจชิ้นไหนติดต่อแอดมินนะคะ เอาล่ะ ความรักราศีมิถุนนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายนจะเป็นอย่างไรบ้าง Release your ex new love ค่ะ จะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาแทนที่สิ่งเดิม ดังนั้นบางท่านถ้ารอคอยคนเก่าก็อาจจะไม่ได้มีพลังงานคนเก่าในเดือนนี้นะคะ ราศีมิถุนจะมีเป็นพลังงานของรักครั้งใหม่ สิ่งใหม่ๆ การเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้นในเรื่องราวของความรักนะคะ นั้นเดี๋ยวเรามา clarify กันนะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานเลยว่าจะเป็นอย่างไรในเรื่องราวของความรัก ขอทราบพลังงานความรักนะคะ ราศีมิถุนค่ะ ประจำเดือนพฤศจิกายน 2023 โอ้ พลังงานหลักเป็น Nine of Pentacles คุณจะโชคดีแล้วก็แฮปปี้ในเรื่องการเงินมากๆเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวอาจารย์ซัน clarify 3ไม้เท้ากับ Hermit ให้หน่อยนะ ดูซิ โอ้ พลังงานเนื้อคู่มาแล้วแหละนะ แล้วก็หลายๆท่านอาจจะมีข่าวดีในเรื่องการแต่งงาน เดี๋ยวเริ่มจากความรักของคู่ที่เป็นประเด็นก่อนนะคะ คนคนนี้คิดถึงคุณแต่ไม่กล้ากลับมาหาคุณ เขาพยายาม move on นะ แล้วเขามีความรู้สึกว่าคุณน่าที่จะเจอคนใหม่ไปแล้วนะคะ เพราะว่าในทุกครั้งที่เวลาที่เขานึกถึงคุณ เขาก็จะนึกถึงสิ่งที่เขาทำแย่ๆกับคุณไว้ด้วย มีพลังงานของการทริกกี้ การหลอกลวง การนอกใจอะไรประมาณนี้นะคะ คือความไม่ซื่อสัตย์ที่เขาทำให้คุณน่ะ มันมีเยอะจนเขามองเห็นความจริงแล้วล่ะ แล้วเขามีความรู้สึกว่าควรจะปล่อยให้คุณได้เจอสิ่งดีๆมากกว่า แม้ว่าจะอยากกลับมา แต่พลังงานมัน clarify ว่าเป็นแค่ความคิดถึงนะคะ ยังไม่ได้มีเกณฑ์การกลับมา เหตุการณ์อาจจะสับกันได้ vice versa นะคะ ทีนี้ตัวคุณเองก็จริงๆนั่นแหละ พยายามเริ่มต้นใหม่นะคะ เปิดโอกาสใหม่ เหมือนน่าจะมีคนคุยใหม่เข้ามาแล้วด้วย แต่ถ้ายังไม่มีก็นับจากนี้นะคะ อยู่ที่ 9 วันหรือ 9 สัปดาห์ขึ้นไป มีเกณฑ์ว่าคุณจะได้เจอความสัมพันธ์ครั้งใหม่ที่ดี แต่จะเริ่มต้นแบบค่อยเป็นค่อยไป นะคะ พลังงานความรักครั้งใหม่ที่คุณจะได้เจอก็คงจะเป็นคนโสด นะคะ ดังนั้นปล่อยผ่านได้เลยว่าคุณจะได้เริ่มต้นรักครั้งใหม่ เราก็ move มาที่คนโสดกันเลยนะ อย่างง่ายดายและรวดเร็วนะ เพราะคุณน่าที่จะตกอยู่ในโหมดของคนโสดแน่ๆนะคะ enjoy เรื่องงานเรื่องเงินเรื่องการใช้ชีวิตไปค่ะ อาจจะโสดมานานมากแล้วเป็นปีด้วย หรือโสดจนอายุเยอะ หรือว่าโสดจากการที่เรียกว่าช้ำรัก หรือว่ายุติความสัมพันธ์มานานแล้ว พลังงานตามที่บอกไว้นะ เกี่ยวเนื่องกับหมายเลข 9 นี้ 9 วัน 9 สัปดาห์ขึ้นไปนะคะ ก่อนหรือหลังเดือน 9 อยู่ประมาณนี้นะคะ มีเกณฑ์ว่าคุณจะได้เจอคนที่ถูกใจผ่านทางออนไลน์ ผ่านทางโซเชียลมีเดีย เป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณเยอะเลย หรืออาจจะสลับกัน ความสัมพันธ์เป็นลักษณะค่อยเป็นค่อยไป แต่ว่ามีเกณฑ์การเดินทางเจอกันค่อนข้างที่จะรวดเร็วนะ ก็เตรียมพบเจอเขาหรือเธอคนนี้ได้เลยถามว่ามีพลังงานเนื้อคู่ไหม พลังงานเนื้อคู่มันตกที่คุณและสี่ไม้เท้า แปลว่ามีเกณฑ์ได้เจอเนื้อคู่ในช่วงนี้ แต่ถ้ายังไม่เจอก็เดี๋ยวมาเช็คอีกทีในเดือนถัดไป แต่ขอให้ได้เจอนะ เพราะพลังงานคู่มันมาทางโซเชียลเว็บเดทอะไรก็ตามแหละ มีเกณฑ์ได้เจอนะคะ ถ้าในโซเชียลก็เตือนอีกครั้งให้ดูดีๆว่าเป็นสแกมเมอร์ไหมนะคะ เอาล่ะทีนี้สำหรับความสัมพันธ์ที่มันยังไม่ชัดเจนนะ เขายังมีตัวเลือกอยู่อ่ะ การ์ดทริกกี้มันอยู่ที่ฝั่งเขา อยากจะบอกให้มองโลกในแง่ดี แต่ว่าให้มองโลกในแง่ดีเพื่อตัวเองหมายถึง เฮ้ย ไม่ต้องไปยึดติดมากนะ หาคนคุยใหม่ เพราะพลังงานเนื้อคู่ของคุณมาแล้ว แล้วคุณจะต้องตัดสินใจเลือกเนื้อคู่ คุณจะเจอเนื้อคู่ที่ถูกใจจริงๆจังๆนะคะ ตามระยะเวลาหมายเลข9ที่บอกไปนี้ 9 วัน 9 สัปดาห์ มากกว่าคนคนนี้ แล้วเดี๋ยวคนคนนี้จะต้องตกเป็นฝ่ายเป็นรองคุณ ตกเป็นฝ่ายที่คุณจะต้องเลือกเอง เพราะว่าเหมือนเขาก็เลือกช้าเลือกนานแล้วยังไม่เจอใคร กลับมาอีกทีคุณได้เนื้อคู่ไปแล้ว มันจะเป็นลักษณะนี้มากกว่านะคะ เดือนนี้คุณจะดึงดูดเรื่องงานเรื่องเงินเข้ามาเยอะมากๆ แล้วก็มีเกณฑ์การจะได้ออกเดท แต่อาจารย์ซันกลับมีความรู้สึกว่ามันเป็น New Energy นะลูกนะคะ ออกเดทกับ New Energy มากกว่า ไม่ใช่คนที่คุณดิวอยู่นะปัจจุบันปล่อยผ่านได้เลยนะคะ ทีนี้มาถึงคนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นกันบ้างเนาะ คนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นคุณคิดเรื่องแต่งงานแต่ตัวเขาคิดแต่ว่ายังไม่พร้อมแต่เขาอาจจะไม่กล้าบอกคุณนะหรือถ้ามีการวางแผนเรื่องแต่งงานไว้เดือนนี้เขาก็กำลังลังเลใจที่จะบอกคุณว่าอาจจะต้องเลื่อนแผนการแต่งงานนะคะอาจจะประสบปัญหาในเรื่องของการเดินทางนะในเรื่องของการย้ายถิ่นฐานเขาอาจจะยังไม่พร้อม ในกรณีที่คู่ของคุณเป็นชาวต่างชาติเขาต้องการเวลาเคลียร์อีกนิดหนึ่งแล้วก็จะบอกข่าวดีให้คุณได้รู้ว่าเขาอาจจะย้ายถิ่นฐานมาอยู่กับคุณที่เมืองไทยนะคะเพื่อที่จะได้อยู่ใกล้กับคุณคือไม่ต้องห่างไปไหนไม่ต้องเดินทางไปมาเพราะว่าเหมือนเขาก็น่าจะเหนื่อยเรื่องการเดินทางหรืออาจจะไม่อยากเห็นคุณลำบากเรื่องการเดินทาง ทีนี้การเดินทางฝั่งคุณมีนะคะแต่อาจจะต้องเลื่อนเป็นอีกสัก 2-3 เดือนไหมอะเพราะพลังงานการรอเอกสารเรื่องวีซ่าเรื่องอะไรมันมีค่ะลูกแต่ว่าอาจจะต้องรออีกสัก 2-3 เดือนเอกสารอาจจะต้องมีการยื่นประมาณ3ครั้งขึ้นไปถึงจะผ่านนะคะแต่โดยรวมแล้วผ่านมีเกณฑ์จะได้แฮปปี้นะคะเดินทางไกลเดินทางไปต่างประเทศเจอคู่ของคุณในเดือนพฤศจิกายนนี้แล้วก็คงจะได้คุยกันถึงเรื่องอนาคตดังที่พลังงานการ์ดบอกไว้นี่แหละว่าบางอย่างอาจจะต้องเลื่อนแต่ก็ขอให้รอแหละถามถึงความรักโดยรวมดีมากๆอยู่ยังไม่ได้มีจุดเสียอะไรเอาล่ะเป็นกำลังใจให้นะพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ